สิ่งของรอบๆตัวเรานั้นมีเยอะมากๆเลยนะครับหากเราไม่จัดและจำแนกสิ่งของทุกคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ WOWscience วิทย์ประถมวันนี้จะพาเพื่อนๆไปสนุกสนานกับการจำแนกแยกสิ่งของกันและบอสกับเป็กกี้จะทำได้หรือไม่ไปดูกันเลยยะฮู
มาจะฮูอะไรแถวนี้เนี่ยน่ารำคาญมีใครเห็นเน็กไทของพ่อบ้างไหมเนี่ยสีม่วงลายๆนะอยู่ไหนเนี่ยมาโถเอ้ยรีบก็รีบนะเอ้ยอยู่ไหนกันนะ
อืม หาอะไรอยู่ครับคุณพ่อ
อืมก็หาเน็กไทนะสิเห็นเน็กไทสีม่วงลายๆของพ่อบ้างไหมเนี่ยฮะ
อืมไม่เห็นเลยอะครับ
น่าจะอยู่ในตะกร้าผ้าอันนั้นที่ยังไม่ได้เก็บเข้าตู้นั่นแหละค่ะ
โอ้ย อยู่ไหนกันเนี่ยโถ่เอ้ยสายแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาหาแล้วกันเฮ้ยเอาผ้าเก็บใส่ตู้ให้ด้วยนะทั้งสองคนเลยไปละ
โอเคครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ งั้นก็เก็บแยกคนละตะกร้าแล้วกันนะ
เออแน่นอนอยู่แล้วไม่เก็บคนเดียวหรอกน้องสาวอืมว่าแต่เราแยกเก็บผ้ายังไงก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม แล้วแต่เลย
อ่างั้นเสื้อกับกางเกงอันนี้สีแดงเหมือนกันพับแล้วเอาไว้ด้วยกันเลยดีกว่าแยกตามสีไปเลย
เอาเสื้อกับเสื้อมาอยู่กองเดียวกันแบบนี้
อ่ากองนี้สีดำเอ่อพับผ้านี่ยากจังเลยนะเนี่ย อ่ะ สีนี้ก็เอาไว้ด้วยกันทั้งเสื้อทั้งกางเกงอ่านี่นี่นี่
ชุดเดรสแบบเดียวกันก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน
ส่วนพวกนี้สีเดียวกันเอาไว้ด้วยกันเลยนี่ถุงเท้าด้วย
เฮ้ย นั่นเสื้อเป็กกี้นี่ เอามานะ
เอาอะไรย่าก็มันอยู่ในนี้เองอ่ะจะไปรู้เหรอ
อ่า ขโมยเหรอ ขโมยแน่ๆเลย
โอ้ยอ่ะอ่ะเอาไปเลยเออใส่มาแล้วก็จากพี่ชายกลายเป็นพี่สาวเธอแน่ๆนะ
ชิ เสร็จแล้วเย้
เย
้
นี่นี่นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะ ทำไมแยกผ้าแบบนั้นล่ะ
เอาทำไมล่ะก็แยกเป็นสีสีไงจะได้ดูง่ายๆแล้วก็สวยด้วยนะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาแล้วทำไมล่ะแล้วเธอแยกสียังไงสีปนกันหมดไม่สวยเลยเนี่ย
ก็เอาเสื้อไว้กับเสื้อ กระโปรงไว้กับกระโปรง กางเกงก็เอาไว้กับกางเกง ถุงเท้าก็เอาไว้กับถุงเท้าไง
เฮ้ย ก็เราจะจัดแบบนี้อะทำไม ไม่เห็นจะเป็นไรเลย จริงไหม
ก็ไม่เป็นไรจริงๆนั่นแหละ อ๋อ นั่นไง เน็กไทสีม่วงของคุณพ่อ
นั่นไหนอ้าวโอ้โห ว้าว ใช่จริงๆด้วย เดี๋ยวเก็บไว้ให้คุณพ่อดีกว่า
จริงๆ แล้วคนเราสามารถจำแนกแยกแยะของแต่ละอย่างได้หลายวิธีนะคะ อย่างเป็กกี้ก็แยกโดยแบ่งตามประเภทของเสื้อผ้า เช่น เสื้อ กระโปรง กางเกง ถุงเท้า ชุดเดรส
ส่วนผมก็แยกผ้าโดยแบ่งตามสี สีน้ำเงิน สีดำ สีแดง สีชมพู
เพื่อนๆ คะ ที่พวกเราแยกเสื้อผ้ากันแบบนี้เนี่ย เรียกว่าการจำแนกประเภทค่ะ การจำแนกประเภท คือการแยกสิ่งของออกเป็นกลุ่มตามลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกัน เช่น มีสีเหมือนกัน มีรูปร่างเหมือนกัน หรือใช้งานได้เหมือนกันนั่นเอง
การจำแนกประเภทก็สามารถนำมาแยกสิ่งของต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเสื้อผ้าแบบพวกเรา การจัดกลุ่มของเล่น ของใช้ หรือการจัดของในห้องครัว ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มเช่น พวกเครื่องปรุง ภาชนะอย่างจาน ชาม หม้อ และกระทะเป็นต้นครับ
การจำแนกประเภทนี้ก็จะช่วยให้เราหยิบจับสิ่งของได้สะดวก และหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่แล้ว ไหนๆก็ไหนๆละ ฝากเอาไปเก็บที่ตู้ด้วยเลยนะนี่นี่บ๊ายบายนอนละครอกฟรี
อะไรของเขาเนี่ย
เอาละครับ มาทดลองจำแนกสิ่งของกัน แยกประเภทตามการใช้งานนะครับ จำแนกตามประเภทวัสดุกันบ้าง Did you know เรื่องไม่ลับที่น่ารู้ รู้หรือไม่ หากเราจำแนกประเภทของขยะในบ้านก่อนจัดการทิ้ง จะช่วยลดปริมาณขยะลงได้ และสามารถช่วยทำให้กระบวนการรีไซเคิลทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆทางบ้านได้แยกขยะกันบ้างไหมครับ อยากรู้จังว่าเพื่อนๆแยกขยะโดยใช้เกณฑ์ใดในการจำแนกบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเรากันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย